ทุกคนคะน้องดวงดีกำลังนอนกลางวันนะคะ หลับนานหลายชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน ที่แรกหลับอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านนะคะคุณครูตั๊กอุ้มเข้ามานะคะ วันนี้อากาศเย็นสบาย 21 องศานะคะ ตอนนี้ จะเที่ยงครึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ <laughs> มีเด็กนอนกลางวันนะคะขี้เศร้ามากๆเลยอ่ะ ชื่อเด็กชายดวงดีครับแถมบิดขี้เกียจโชว์กล้องด้วย จะตกไม่ตกเนี่ย เอ้า <laughs> หัวหย่อนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวครูตั๊กจะจับเขาไปนอนใหม่ นอนแล้วก็สงสัยจะฝันกลางวันแน่ๆเลยเนี่ย ความสุขของดวงดีครับผม